ย้อนรอยสวนฮักนาแพง สวนเกษตรธรรมะสุขยั่งยืน การท่องเที่ยวเชิงเกษตร หมายถึงการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นทางด้านการเรียนรู้วิถีเกษตรกรรมของชาวชนบท โดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยว ในการดำเนินกิจกรรมให้เกิดการเรียนรู้ด้านการเกษตร และวิถีการดำรงชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี และการนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดการเรียนรู้มาทำให้เกิดประโยชน์ ก่อให้เกิดรายได้ต่อชุมชนและตัวเกษตรกร การท่องเที่ยวเชิงเกษตรจะเป็นการอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยว เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชุมชน และผลกระทบต่อสภาพสิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นการเดินทางท่องเที่ยวไปยังพื้นที่เกษตรกรรม สวนเกษตร เพื่อชื่นชมความสวยงาม ความสำเร็จ และเพลิดเพลินในสวนเกษตร ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ใหม่ บนพื้นฐานความรับผิดชอบ มีจิตสำนึกต่อการรักษาสภาพแวดล้อมของสถานที่นั้น บางแห่งมีการอนุรักษ์พันธุ์พืชในท้องถิ่น มีธนาคารข้าว เครื่องมือทางการเกษตรดังนี้เป็นต้น สวนฮักนาแพง สำนักปฏิบัติธรรมป่าโมกธรรมาราม ตำบลหนองสัง อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่สุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย สมัยที่ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ได้เคยเดินทางไปเปิดกิจกรรมโคกหนองนา ร่วมกับคณะสงฆ์ประชาชน และภาคีในท้องถิ่น พระครูปลัดบัณฑิตอินทเมธี หรือองค์ม่อน หลังจบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาพัฒนาสังคมจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้ว จึงกลับไปพัฒนาบ้านเกิด พัฒนาที่ดินอันเป็นมรดกของครอบครัว เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธเกษตร ท่านได้บอกกับทีมงานเรานะครับว่าสวนฮักนาแพง ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธเกษตร ตั้งอยู่ภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมป่าโมกธรรมาราม บนเนื้อที่ประมาณ 15 ไร่ ผสมผสานความเป็นธรรมชาติ และแฝงข้อคิดธรรมะในทุกก้าวย่าง กิจกรรมภายในสวนฮักนาแพง เน้นสอนธรรมะแบบ Active Learning ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของชาวนาแบบดั้งเดิม เน้นการมีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยว ผู้มาปฏิบัติธรรม ค่ายธรรมะของเยาวชน และชาวบ้านภายในชุมชน เปิดให้ทุกคนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น ช่วยกันแก้ไขปัญหาและลงมือปฏิบัติงานเกษตรแบบจริงจัง ผ่านกิจกรรมสนุกสนานในแนวทางธรรมะแบบไม่น่าเบื่อ และได้ความรู้ทางการเกษตรติดตัวกลับไปด้วย เมื่อเราถามว่าอะไรคือแรงดลใจที่ตั้งใจทำตรงนี้ ท่านก็บอกว่า จุดเริ่มต้นของสวนฮักนาแพง เริ่มจากการสร้างสะพานกลางทุ่งนา ให้นักเรียนนักศึกษาที่มาเข้าค่ายปฏิบัติธรรมที่วัด ได้ใช้เป็นสถานที่เดินจงกรม ปฏิบัติธรรม หรือเป็นแหล่งเรียนรู้ไร่พุทธเกษตร ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง นำข้าวผักและอาหารที่ได้จากสวนมาใช้ในวัด เป็นแปลงนาสาธิต วิธีการดำนาแบบโบราณ ใช้แรงคนแรงควายเป็นหลัก โดยเราได้จัดกิจกรรมถอนกล้าดำนาบุญมาแล้ว 6 ปี มีนักเรียนนักศึกษาชาวบ้าน ชุมชน หน่วยราชการ มาร่วมกันดำนา จากนั้นโรงเรียนที่นำนักเรียนมาเข้าค่ายปฏิบัติธรรม ก็บอกต่อกันว่า สถานที่แห่งนี้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม นักเรียนนักศึกษาที่มาเข้าค่ายปฏิบัติธรรม ก็โพสต์ลงในสื่อโซเชียลทำให้คนเริ่มมาถ่ายรูปและเดินเล่นผ่อนคลายมากขึ้น ส่วนคำว่าสวนเกษตรธรรมะสุขยั่งยืน มาจากเมื่อเราเริ่มทำนาดำประมาณปีละ10 ไร่ ปลูกผักปลูกมะนาววงท่อ 600 กว่าต้น ปลูกลำไย 50 กว่าต้น ปลูกชมพู่ 30 กว่าต้น ฝรั่ง100 กว่าต้น และอีกหลายอย่าง ผลผลิตที่ได้นอกจากใช้ในวัดแล้ว ยังนำไปแจกผู้ป่วยติดเตียง มอบโครงการอาหารกลางวันเด็กนักเรียน แล้วยังเหลือสำหรับจำหน่าย ได้เงินไว้ใช้จ่ายค่าไฟ ทำกิจกรรมในวัด จึงนำเสนอต่อโรงเรียนชุมชนในการทำสวนเกษตรที่สามารถทำให้เรามีสุขยั่งยืนได้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นคิดว่าประการแรกเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะสร้างแหล่งการเรียนรู้ไร่พุทธเกษตร เอาหลักธรรมของพระพุทธศาสนามาเชื่อมกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งสามารถเป็นทางรอดให้เราได้ พึ่งพาตนเองได้ ประการที่ 2 ความเพียรพยายาม ความขยันในการทำสวนเกษตร เพราะต้องใช้เวลาในการทำรีบเร่งไม่ได้ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละชาม ถ้ารีบเร่งก็ต้องใช้เงินทุนมาก ในหลวงท่านบอกว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงให้ทำแบบคนจน อย่าทำแบบคนรวย ประการที่ 3 การแสวงหาองค์ความรู้ด้านการเกษตรอินทรีย์เพื่อลดการใช้เคมี ประการที่ 4 การสร้างเครือข่ายทั้งจากภาครัฐและเอกชนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมและสนับสนุนตรงนี้ และประการสุดท้ายคือการประชาสัมพันธ์ในโซเชียลให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เชิงพุทธเกษตร ตอนนี้ก็คิดว่าเราทำได้ระดับหนึ่งแล้ว วันหยุดวันพักผ่อนจะมีผู้ปกครองพาลูกๆมาเดินเล่นเป็นจำนวนมาก สวนฮักนาแพง สำนักปฏิบัติธรรมป่าโมกธรรมาราม สุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เคยเดินทางมาร่วมจัดกิจกรรมกับชาวบ้าน ในการไถนา ดำนาร่วมกับคณะสงฆ์และชาวบ้าน เมื่อปี 2563 ตอนนั้นท่านเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เชิญมาให้เป็นประธานในพิธีถอนกล้าดำนาบุญปี 2563 ซึ่งประชาชนแถวนี้ตื่นตัวกันมาก โดยเฉพาะการทำโคกหนองนา แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าของเราก็ตื่นตัว หันมาทำโคกหนองนากันเยอะ ทั้งภายในวัดแล้วก็นอกวัด เพราะมันคือการสร้างชุมชนให้พึ่งตนเอง ผักปลอดสารพิษ ท่านมาที่นี่ก็เหมือนเป็นแรงเสริมให้ชาวบ้าน หันมาทำสวนเกษตรโคกหนองนากันมากขึ้น แม้คณะสงฆ์อำเภออรัญญประเทศก็มีกิจกรรมถอนกล้าดำนาบุญในปีนี้ถึง 4 แปลง เพื่อนำข้าวไปแจกผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศ ท่านอธิบดีได้มาสร้างกระแสความสนใจและแรงบันดาลใจให้ชาวบ้านได้มาก ภายในสวนฮักนาแพงมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ รวมทั้งยุ้งฉางสังฆประชาปันสุข ไว้สำหรับเป็นที่เก็บพันธุ์ข้าวเปลือก และข้าวเปลือกแจกจ่ายให้กับครัวเรือนที่เดือดร้อน เมื่อทีมงานถามว่าอะไรคือจุดเด่นของสวนฮักนาแพง องค์ม่อนกล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่า จุดเด่นของสวนฮักนาแพงอยู่ที่พื้นที่ของสำนักปฏิบัติธรรม จึงมีเอกลักษณ์เป็นสถานที่ที่แฝงไปด้วยคติธรรม มีความสงบ ธรรมชาติ ไม่อึกทึกครึกโครม เหมาะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติเงียบสงบ เหมือนกับมาที่นี่แล้วได้ผ่อนคลาย ได้ปฏิบัติธรรมไปในตัว อีกอย่างรายได้จากสวนฮักนาแพงยังได้ช่วยเป็นทุนการศึกษาของเด็กๆในหมู่บ้าน และทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ สำหรับอนาคตมีเป้าหมายอยากให้สวนฮักนาแพงประกอบด้วย 1. สามารถเพิ่มสัมมาชีพ สร้างอาชีพให้กับเด็กและเยาวชน รวมทั้งผู้สูงอายุได้มากขึ้น 2. เป็นโรงทาน อาหารผักปลอดสารพิษสำหรับคนยากไร้ และ 3. เป็นสวนสมุนไพรที่สามารถแปรรูปเป็นแพทย์ทางเลือก หรือการรักษาทางเลือกที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาบรรพชนเราได้ และ 4. เป็นสถานที่พักผ่อนของครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันของชุมชนในหมู่บ้านรอบๆนี้ คือพยายามให้วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนหมู่บ้าน เพื่อดึงบทบาทของคณะสงฆ์ดังที่เราเคยมีในอดีตกลับคืนสู่ชุมชน ตั้งใจไว้ประมาณนี้ เท่าที่สังเกต สำนักปฏิบัติธรรมป่าโมกธรรมารามแห่งนี้ มีสวนมะนาว ปลูกพืชผักสวนครัวแบบผสมผสาน ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาชนิด เหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักกายและใจเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนของนา ตอนที่เราเดินทางไปเยือน มีต้นข้าวเขียวชอุ่ม มีน้ำอุดมสมบูรณ์ เห็นลูกปลาแหวกว่ายอยู่หลายตัว มีบ่อน้ำข้างๆที่เต็มไปด้วยปลานานาชนิด ท่านใดสนใจไปดูงานหรือชมบรรยากาศ ติดต่อไปได้ที่สำนักปฏิบัติธรรมป่าโมกธรรมาราม ตำบลหนองสัง อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว หมายเลขโทรศัพท์ 087 81 โทร 4190 และจากข้อมูลของพัฒนาการจังหวัด การดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จังหวัดสระแก้ว มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 102 แปลง มีทั้งขนาด 1 ไร่ ขนาด 3 ไร่ และขนาด 15 ไร่ ตอนนี้ส่วนใหญ่ขุดสระน้ำเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว และรวมทั้งกำลังดำเนินการเป็นศูนย์เรียนรู้อีก 21 แปลง สวนฮักนาแพง แม้จะตั้งอยู่ภายในศาสนสถาน แต่การขับเคลื่อนดึงหลายภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม และทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งเป็นไปตามหลักบวร คือวัด บ้าน ราชการ เป้าหมายก็คือเพื่อสร้างชุมชนให้เข้มแข็งและยั่งยืน อยู่ดี กินดี อันนำไปสู่สุขยั่งยืน ตามรอยศาสตร์แห่งพระราชา อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของโคกหนองนานั่นเอง